กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกทุกท่านนะครับนักสะสมทุกท่านด้วยเนาะวันนี้เรามีเหรียญ ปีพศใหม่ๆนะครับเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา เนาะซึ่งเหรียญปีพศนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกปีพศหนึ่งที่นักสะสมนั้นมีการเก็บสะสมกันมีการใช้ในการเก็งกำไรซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับถึงแม้ จะหาได้ง่ายสำหรับใครบางคนแต่ก็หาได้ยากสำหรับอีกหลายๆคนเช่นเดียวกันนะครับเราจะหาในระบบหมุนเวียนก็ถือได้ว่ายากพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับส่วนใหญ่แล้วเหรียญ ที่ติดอันดับความหายากนะครับจะอยู่กับนักสะสมเสียส่วนมากนะครับกับนักสะสมเลยนะอ่าเราจะหาในระบบหมุนเวียนนั้นถือว่ายากมากๆนะพี่น้องยากมากๆเลยทีเดียวเหรียญนี้เช่นเดียวกันนะพี่น้องเหรียญนี้เช่นเดียวกันถึงแม้เขาจะผลิตออกมาเยอะมากนะครับพี่น้องเยอะมากเลยทีเดียวเออเยอะขนาดไหนเรามาดูกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเหรียญเหรียญนี้นะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะพี่น้อง อ่าใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะครับอ่าเมื่อคลิปใหม่ๆออกมาเราจะได้รับข้อมูลได้ทันเพื่อนเขานะครับพี่น้องอ่าเราอาจจะได้ข้อมูลใหม่ๆเนาะจากทางช่องของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญสิบบาท ที่ท่านเห็นอยู่เป็นเหรียญสิบที่ผลิตตั้งแต่ปีห้าหนึ่งถึงปีหกสิบขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับถือได้ว่าเป็นเหรียญที่สวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งนะอ่าเป็นเหรียญสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้หา เหรียญที่ผิดปกติของเหรียญรุ่นใหม่ๆเนี่ย น้อยนะพี่น้องเออมีน้อยมากเลยทีเดียวนะครับเราจะหาได้ยากส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับ error coin หรือว่าเนื้อเกินนั่นแหละนะพี่น้องเราจะเห็นได้ ประปรายนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่สำหรับเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเป็นลักษณะเหรียญกระสาบสองสีนั่นเองสีขาวและสีทองนะครับสีทองเราก็จะเป็นอ่าก็จะเป็นอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับส่วนสีขาวก็จะเป็นนิกเกิลนะครับเนื้อนิกเกิลผสมนะครับสีทองก็เป็นอ่าอลูมิเนียมบรอนซ์ผสมนะครับเนาะอ่าส่วนจะผสมอะไรก็แล้วแต่เขานะพี่น้องแล้วแต่เขาว่าเขามีวิธีการกรรมวิธีอะไรอย่างไรนะครับอันนี้เราก็คงไม่ต้องไปละเอียดอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับพี่น้องเราเก็บปีพศที่หายากก็พอเนาะอ่าวันข้างหน้าอาจจะเป็นราคาขึ้นมาบ้างนะพี่น้อง นี่คือรูปโฉมด้านหน้าของเหรียญสิบบาทรุ่นใหม่นะครับ อ่าก็มีอยู่ หลายปีพศด้วยกันที่คนนิยมนะครับบางคนก็นิยมในปีพศที่เป็นอ่ามงคลเนาะอ่าตัวเลขมงคลนะพี่น้องบางคนก็เก็บเฉพาะเหรียญปีพศที่หายากๆนั่นเองเนาะวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนะพี่น้อง เหรียญสิบบาทสองสีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนหรือว่าเหรียญที่ระลึกหมุนเวียนต่างๆนะครับในวาระต่างๆก็เป็นเหมือนกันนะครับส่วนด้านหลังกลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับพระปรางถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับอ่าสวยงามนะพี่น้องอ่าจำได้ว่าช่วงอ่าที่มีการ มีพระราชพิธีเห่เรือนะพี่น้องเราจะเห็นได้ว่าโหแสงสีเสียงนี่ยังกับ เมืองฟ้าเมืองสวรรค์เลยทีเดียวนะพี่น้องอ่าสวยงามนะครับใครเคยไปเที่ยวพระปรางวัดอรุณก็คงจะบอกได้ว่าเออสวยจริงๆนะครับอ่าคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงข้ามกับวัดอรุณก็คงจะมองเห็นได้ชัดเจนความสวยงามนะครับ ด้านบนก็จะระบุอักษรเบลนะครับ สาม สี่จุดนะครับสี่จุดด้านบนเนี่ยเป็นอักษรเบลนะครับซึ่งมีความหมายบอกชนิดราคานั่นเองอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องลุงป้าน้าอาที่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นนะครับและก็ปีพศที่จัดทำเหรียญคือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับปีห้าสี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกปีพศหนึ่งที่ติดอันดับความหายากนะส่วนด้านล่างระบุชนิดราคาสิบบาทซึ่งเป็นตัวเลขสิบไทยและสิบฮินดูอาราบิกนั่นเองขั้นคำว่าบาทตรงกลางนะพี่น้อง อ่านะครับและก็ฝั่งนี้ก็จะระบุประเทศไทยนะครับซึ่งเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับปีนี้ผลิตออกมาค่อนข้าง เยอะนะพี่น้องเยอะขนาดไหนสามล้าน เอนะครับมันเยอะเหลือสามล้านนะครับ เมื่อเทียบกับประชากรไทยเรานะครับก็ไม่ไม่ได้เยอะมากนะพี่น้องอ่าไม่ได้เยอะมาก เนาะแค่สามล้านเองนะพี่น้องอ่าบางคนไม่เคยเห็นเลยก็มีนะครับสามล้านเนาะประชากรไทยเรานี่เจ็ดสิบจะปาเข้าไปแปดสิบล้านคนแล้วนะพี่น้องอ่า เหรียญนี้เพียงแค่สามล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับส่วน ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ที่สองร้อยห้าสิบบาทต่อเหรียญส่วนการซื้อขายในเว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆเราก็ยังเห็นซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่นะครับส่วนอ่าใน ร้านออนไลน์ต่างๆเราจะเห็นได้ว่าโอ้โหขายกันแพงมากเลยทีเดียวหูตั้งเลยทีเดียวนะพี่น้องซื้อไม่ได้เลยแพงมากนะครับแพงมากๆเลยทีเดียวร้อยกว่าบาทสองร้อยก็มีนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความรักความชอบของแต่ละคนนะครับมี ทุนมีเงินอยากจะซื้อก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันแต่ก็ดูหน่อยนะพี่น้องดูหน่อยแล้วกันนะครับเราจะซื้อเหรียญเอ๊ะในอนาคตข้างหน้าเหรียญปีพศนี้เขาจะมีราคาที่สูงขึ้นหรือเปล่านะครับอ่านะครับถ้าติดอันดับก็ไม่แน่นะพี่น้องนะอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าไม่แน่เหรียญเหล่านี้อาจจะมีราคาหลักพันหรือว่าหลักหมื่นก็เป็นได้เช่นเดียวกันเนาะอ่าไม่มีใครที่จะรู้อนาคตข้างหน้าได้นะครับถ้ารู้ก็คงจะเก็บกันทั้งประเทศแล้วนะพี่น้องอ่าฝากไว้ด้วยนะครับทางช่องของเราก็มีความต้องการเช่นเดียวกัน นะครับอ่าใครอยากจะแลกเปลี่ยนใครอยากจะแบ่งปันก็สามารถติดต่อสอบถามผ่านทางช่องของเรามาได้นะครับราคาขึ้นอยู่กับความสวยงามของเหรียญนะครับอ่าตัวนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ